สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูผัดเผ็ดเนื้อติดมันรสเด็ดเผ็ดร้อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็นำมันที่แร่ออกมานะครับ เป็นมันเนื้อเอามาเจียวให้เหลืองหอมแบบนี้เลยนะครับ ให้น้ำมันออกมาสักหน่อยนะครับ ทุกคนเพื่อที่จะได้ผัดเข้าไปในเนื้อแล้วมันจะได้หอมๆนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงนะครับ แล้วก็พริกกระเทียมที่โขลกหยาบลงไปผสมกันแบบนี้แล้วนะครับคนเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ แล้วก็คั่วก็ผัดให้เข้ากับเนื้อที่เราเจียวไว้นะครับ เป็นมันเนื้อที่เราเจียวไว้ให้เหลืองหอมแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เศษเนื้อสับที่ติดมันแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันให้หอมดีเลยนะครับ ทุกคนขั้นตอนนี้นะครับเราใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะครับ ทุกคนแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆจนเนื้อเริ่มสุกดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำล้างครกลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อความชุ่มฉ่ำนะครับ ทุกคนปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสฝาเหลืองแป้งนัวแล้วก็ผงปรุงรสนะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ เร่งไฟขึ้นอีกนิดนึงนะครับวนน้ำปลาไปหนึ่งรอบเพิ่มความหอมนะครับ ทุกคนขั้นตอนนี้หอมน้ำปลามากเลยนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ชิมรสชาติเอาตามชอบเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงนะครับ ลงไปผัดให้เข้ากันนะครับ ใช้เวลาผัดให้มะเขือสุกนิดนึงนะครับ ทุกคนคั่วให้แห้งเลยนะครับ วันนี้เราจะเอาแบบไม่มีน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็เติมเครื่องสมุนไพรลงไปเลยนะครับ ก็มีพริกไทยอ่อนกระชายซอยพริกแดงซอย แล้วก็ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันดีนะครับ ทุกคนขั้นตอนนี้ก็เร่งไฟขึ้นอีกแรงๆหน่อยนะครับ จะได้หอมเครื่องสมุนไพรของเรานะครับ ผัดไปสักครู่หนึ่งจนเริ่มแห้งดีนะครับ แล้วก็เติมใบกระเพราเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ทุกคนแล้วก็เขย่าเขย่าผัดให้เข้ากันเลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดเผ็ดเนื้อติดมันแบบแห้ง เมนูกับข้าวรสดีกับแกล้มรสเด็ดนะครับ มานะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับแซ่บ